ครับวันนี้ มันต้อนรับอยู่ใน Garena Free Fire เนาะวันนี้ Free Fire มีกิจกรรมใหม่มาก็คือหมุนคันโยกโบกสะบัด เราจะมาตามล่าเพชรกัน แล้วก็มีกิจกรรม ชุดแต่เป็นชุดอันเก่าเนาะ มามา เดี๋ยว เราลองไป ดูชุดกันก่อน ผมจะแบ่งตอนนี้มีอยู่พันกว่าเพชรเนาะแบ่งเอา เนี่ยชุดที่ผมต้องการก็ชุดเนี้ยจะเอาหน้ากากก่อนเพราะหน้ากากมันเท่ดี แต่ไม่รู้ว่าจะได้เปล่านะ แล้วก็ชุดนี้ เนี่ยหน้ากากก็สวยนะผมว่าหน้ากากสองชุดนี้สวย แต่ผมอยากได้ที่สุดก็อันนี้อันล่าสุดแหละเอาหน้ากากมัน นะเราแบ่งกันเดี๋ยวค่อยไปสุ่มกิจกรรมใหม่เนาะสุ่มกิจกรรมนี้ก่อน แบ่งกันคนละห้าร้อยเพชรอ่ะจัดไปห้ากล่องแรก มาดูกันว่าจะได้ไหม อือหือตาล่าตาล่าอีกแล้ว โอ้โหย้ำไปโอ้ ทองอือหือเกลือห้ากล่องแรกเกลือ มากล่องสอง จัดไป โอ้ ก้อนทองไม่อยากได้เลยไดมอนด์ โอ้โห โอ้ ได้ก้อนทองคือก้อนทองผมมีเยอะแล้วว่าไม่อยากได้ไง ตอนนี้ก็เหลืออยู่ห้าร้อยเพชรเนาะเราลองไปสุ่มกิจกรรมใหม่กันดู สุ่มกิจกรรมใหม่ ไป ลองมาดูกันว่าจะได้ไหม มีเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรด้วย น่าสนแต่ถ้าได้ก็ดีอ่ะเพราะว่าคงคงไม่ได้หรอกมากสุดก็ เก้าสิบเก้าเพชรอ่ะ มากสุดเลย <laughs> ไปไป กล่องแรก สิบกล่องแรก เอ้ยกดข้ามแอนิเมชันไปเลยดีกว่า ไป โหสิบกล่องแรก ได้กล่องสุ่ม เอ เค กับกล่องสุ่ม เอ็ม โฟร์ แล้วก็ตั๋วสุ่มไดมอนด์เนาะ สิบกล่องต่อไป เฮ้ยได้เก้าสิบเก้าเพชรว่ะ โอ้ได้แค่เก้าสิบเก้าเพชรที่เหลือเกลือหมดเลย เดี๋ยวรับไดมอนด์กับรับตั๋วนี้ก่อน มาสุ่มต่อ โอ้โห เกลือเน้นๆ เกลือเน้นๆอร่อยเลยไหมล่ะ ไม่ได้อะไรเลยอ่ะคือได้แค่เก้าสิบเก้าเพชรเนาะ สุ่มไปก็ได้กล่อง เอ็ม โฟร์ โอ้ยได้ airdrop ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ กิจกรรมนี้แบบบางคนเขาสุ่มได้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชร ดูดิผมไม่ได้อะไรเลยอ่ะได้ตั๋วใดมาก็สุ่มดีกว่า ได้มาใบเดียวลองสุ่มเอา อืม เอ็ม โฟร์ อันนี้ได้มาสองสุ่มกัน กดรับมาอีกแล้วรับสุ่มสุ่ม เกลือโอ้โห โคตรเกลือ อ่า เหลืออันนี้ก็สุ่ม แต่นี้ผมไม่อยากได้นะ ได้ โอ้โห เกลือเน้นๆน่ะ หมดแล้วไม่ได้แล้ว เออ มีอันนี้อยู่นี่ว่าผมลืมรับ ได้มาอีกสองร้อยเพชร จัดต้องจัด จัดต่อ จัดต่อ ผมว่าผมไปหมุนอันนั้นดีกว่า เออ ไปหมุนอันนั้นดีกว่า ไปหมุน หมุนต่อ หมุนต่อ แบบเผื่อได้ท่าทางหรือไม่ก็ระเบิด ไอวอลอะ แต่ต้องการไอวอลอะมากสุดเลย เรามาลุ้นกันนะ ได้ไหม กดข้าม mission ไปต่อ ได้อะไร โอ้ มีแต่ของเกลือ เฮ้ย ได้ท่าว่ะ เอ้ย ได้ท่า ได้ท่า ไปไป โอ้ ได้ตั๋ว ก็ได้อยู่นะ ก็พอได้อยู่ ได้ตั๋ว มันเอาไปสุ่มไง ว่าจะได้ปืนถาวรไหม ก็มีสองตั๋วเนาะ ก็สุ่มไปต่อ ได้แต่ของวันอ่ะ มันไม่ได้ถาวร โคตรจบเลยอ่ะผมอ่ะ นี่ได้ตั๋วมาอีก เรามารับในเลื่อนขั้นเนาะ แต่ผมก็ไม่ได้ pre-order ไว้ไง อันนี้เลย เก็บช้ากว่าชาวบ้านเขาไง มาเราไปสุ่ม diamond กันต่อ มีสามใบ สุ่มเกลือ โอ้โห น่ารับ ได้อีกใบหนึ่งได้เกลือ โอ้ เกลือเน้นๆ เอ้ย ได้มีกล่องสุ่ม skin ปืนด้วยนี่ว่า มา เอ เค สามกล่อง ดูดิจะได้ไหม โอ้โห เกลือ เอ็ม โฟร์ เกลือ อ๋อ เรียบร้อย ได้ลูกแก้วมาแปดลูกอะ ไม่อยากได้เลยอะลูกแก้ว ก็ เอ้ย ได้ท่าเต้นมานี่หว่า ท่าเต้น ใช่ใช่ท่าเต้น เรามาดูท่าเต้นกัน ท่าเต้น เปาะแปะ <laughs> เอามาแทนท่ากระโดดจ้ะ ไป ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้เนาะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกอาจจะไม่สนุกอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะ ขอบคุณครับที่รับชม